พอมากันไหนนะครับวัดพีเอ็นเห็นรถไฟเห็นครับ เบอร์สิบเก้าครับน้องสุกิตหรือน้องใจแอนกับแค่ทาดุรักครับ เขตซีครับเขตซี เบอร์สิบห้าครับประธานรองอนุรักษ์บุญยกิจครับประธานรองครับขวัญใจเศร้าๆครับ เบอร์สิบหกครับประธานซักส้มซัก ประธานซักนาวอ้อยครับ เบอร์สิบเจ็ดครับน้องม่อนครับน้องม่อนน้องม่อนเบอร์สิบเจ็ดครับขวัญใจสาวๆครับ เบอร์สิบแปดครับพี่ผ้าครับพ่อวินี่ประธานท่าจินดาครับ เบอร์สิบแปดครับพี่ผ้าพี่ผ้าเบอร์สิบเก้าครับประธานโตทวีศักดิ์กับกินขจร ครับขวัญใจสาวๆมาจากเรือเพชรนะครับเชิญเชิญครับเชิญ
หลังจากนั้นครับ จบจากชาติเรียนแล้วไปเรียนที่โรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลาครับเป็นพันโลกแม่ค้านุ่มครกคนบ่อย่างครับ ช่วยให้กำลังใจที่นะครับ ถามว่าใส่ที่ผม คิดปลือ คิดแบบไหนคิดอย่างไรต่างเก่าไหม ก็เลยยอมตัดสินใจครับ เข้ามาเพื่อ เสริมทัพ ให้มีความแข็งแกร่ง เห็นว่าที่เหมือนผู้บริหาร เขามีประสบการณ์ มีตำแหน่งหน้าที่กันเยอะสว่าง แถวหัวสนนแถวแรมสนนทำไมปล่อยให้หลกหลางว่างเรา นะครับไม่คิดจะทำได้เลย น้ำท่วมพ้นดอกในแถวบริเวณใกล้เคียงเขาทางอวนเขาเสทวนเสรีแรงทางพี่น้องเดือดร้อนมาจนกระทั่งถึงในตลาดตั้งว่าเขาคิดแก้ปัญหาตรงนี้ได้เป็นนายกทางลงคิดแรกนะครับ ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน สี่ปีพันสี่ร้อยวันมองไม่อยู่เนี่ย มองเม้นนี่ไม่มีคิดอะไรที่มันได้มันร้อยมันมัน ไอ้มันได้แรงอกบริการพี่น้องประชาชนคนสงขลาบัง
อยู่รวมกันแบบพี่น้องไทยพุทธมุสลิม
เสียงปรบมือดังๆครับให้กับดรนกกับสุรชัยสุริแสง นี่นะครับหลัก หลักได้ใต้รูปได้โอ้เกณฑ์ได้นะครับห้ามแฝงด้วยตายอย่างเดียว ดูแลชีวิตนายกต้องการ ยังข้างวันแล้วนะครับไอ้เขาสบายครอบครัวตายจะบอกจะเรา ห้ามหลักแฝกวันนะครับห้ามหลักแฝกวัน
เกือบสองเดือนที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ ความเหนื่อยหายไปหมดครับ วันนี้มีแต่กำลังใจเต็มที่ครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่วันที่สี่นะครับที่ได้แถลงข่าว นโยบายทีมบ่อยางก้าวใหม่ไว้ ตั้งแต่วันที่แปด กุมภาพันธ์วันที่ น้องนก นำทีมสมาชิกสภา ทางยี่สิบสี่คนทางหลังผมนี่ครับ เดินทางทางการเมือง มีเรื่องเดียวครับ เลือกพี่น้องจะตัดสินใจเลือกผู้นำของ บ่อยางเลือกผู้นำของเทศบาลนครสงขลา ไปในทิศทางไหนคุณสมบัติวันนั้นพี่น้องเห็นได้ชัดเจนครับและก็วิเคราะห์ พี่น้องครับ ไล่นโยบายที่ผมพยายามคิดไล่โนไล่นโยบายที่พยายามทำพันผือก็ได้กับพี่น้องให้พี่น้องได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนนั่นคือหัวใจของครับ มาจากน้ำตาบันพลือกับน้องๆครับ ผมลงพื้นที่กับพี่น้องท่อทั้งหมด ทีมบริหารทั้งหมดหนังพูดคุยกัน เราทำงานเป็นทีม เพราะเราคือครอบครัวบ่อยางก้าวใหม่ก็จะบ่อยางยิงเทศบาลนครสงขลา เป็นภูมิศาสตร์ที่ดีมาก ชีวิตของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาในเขตบ่อยางเพราะว่าเรามีหลากหลายเชื้อสายทางวัฒนธรรมกับพี่น้องการขับเคลื่อนไปสู้นักท่องเที่ยว มีแต่ว่าคนข้ามไปฟังหัวข้าวแดง ไปลบไปลบยังมีเรื่องราว มีอดีต และมี ปัจจุบันยังมีชีวิตสงขลา ถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแหละครับสงขลาคือเมืองถาสงขลาคือเมืองซ่องเล ต่อไปนะครับเราจะขับเคลื่อนของขว้างขึ้นมาไหม ให้เป็นยานการธุรกิจเหมือนกับสมัยแต่แหลแมวคนที่ได้เบี้ยคือคนที่บ่อย่าง ค่ายของตรงนั้นแหละครับพี่น้องต่อสิบบัตนะครับ สิบบัตก็บอกว่าน้องนกจอดไม่พอต้องปรับเปลี่ยนไหมผมก็เลยวันนี้ครับ ทำท่าเรือเดียวไม่พอเพราะว่าสิบเพื่อการท่องเที่ยวครับ ใส่ที่ต้องใส่ประมงพื้นบ้านด้วยกันตรงนั้นเพราะว่าพี่น้องที่ก้าวเซง นะครับทำอะไรวันนี้ทะเล ล่วงพร้อมที่จะมาเข้ามาผลักดันน้ำในซ้ำลง ออกไปทางทะเลสาบ ตามวงจรชีวิตตามระบบนิเวศครับ วันนี้ครับที่ได้ได้กัน เราจะดีว่าพัทลุงมากใช่ไหมครับ พี่น้องได้มีรายได้ค่าห้ากว่าจะไปได้ก็ลบมาซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ก้าวเซ้งกัน เรื่องท่าเรือโอเคเรียบร้อยแล้วพี่น้องเข้าใจว่าผมพยายามขับเคลื่อนท่าเรือเพื่อให้นักท่องเที่ยวมานอนตรงท่าใดนึงให้โหลบแล้วลงเรือแล้ว จับปลาแล้วลงไปโลปูแล้วครับไปจับปลาบอกแล้ว ปั๊มนี่ครับไปนอนหาดใหญ่เลยปั๊มนี่ครับเป็นนักตะลุงเลยผมว่าเดี๋ยวก่อนนักท่องเที่ยวยังมีอีก ซ้ำลองวันนี้ไม่มีชีวิตครับ เพราะอะไรครับพี่น้องครับเพราะว่าน้ำไม่เดินกิน ที่ก้าวแซงพี่น้องครับ ผมมี ประชาชน ต่อไปครับ เรื่องเก่าๆเราไม่แรงเราแรงกันเรื่องไม่เพราะเราทีมบ่อย่างก้าวไม่